สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้สาวหวึ่งก็จะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ทากน้อยที่น่ารัก ดอกทองอุไรสวยๆเลยค่ะ ต้นนี้ก็จะออกมาออกดอกนานแล้วนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ปีใหม่เสียงมอเตอร์ไซค์ดังมาก วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่มีโรงงานแล้วก็คลังสินค้าเยอะมาก หน้าบ้านก็จะปกติก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของตรงนี้นะคะ พอดีวันนี้วันเสาร์ก็เลยไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามา ถัดลงมาจากตรงนั้นก็จะเป็นสวนกะเพราค่ะ กะเพราหน้าฝนงามมากเลยคุณผู้ชม โหระพาก็กำลังงามเลยค่ะคุณผู้ชม ดอกไม้สวยๆ สาวหวึ่งไม่ได้มาตัดหญ้าเลยค่ะ ตอนนี้หน้าฝนรกมากเลย ใบกะเพราโหระพานี่ไม่ได้ขายนะคะคุณผู้ชม ก็คือใครอยากมาเก็บก็มาเก็บได้เลยต้นอังกาบหนูนะคะ เขียวๆ อังกาบหนูที่ตอนนั้นเห็นว่าเป็นยารักษาโรคนะคะ สาวหวึ่งก็ไปสรรหามาปลูก หน้าฝนก็จะงาม งามหรือว่ารกก็ไม่รู้ค่ะ สาวหวึ่งว่าจะรกมากกว่า กล้วยไม้เพิ่งจะออกดอก ผักหวานค่ะคุณผู้ชม มาตัดยอดหลายรอบแล้วนะผักหวาน ก็มีตะไคร้ ใบกะเพรา แล้วก็มีต้นแค ต้นแคต้นนี้ไม่โตนะคะคุณผู้ชมก็แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าออกดอกทุกวันเลย สาวหวึ่งขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ